บ้านแล้วก็แล่นเข้าครัวคือเก่าเนาะแม่
<laughs> ฮอดเฮือนแล้วก็บ่อยู่บ่เซาดอกพี่น้องเอ้ย อันแม่น้องอันสิเฮ็ดอันซุปหน่อไม้สู่กินผู้ใดอยากกินซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้แม่พี่น้อง ซุปหน่อไม้แซ่บๆบ้านๆเฮา อาหารอีสานเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งว่าแม่น้องใส่หยังแน่เนี่ยเอามาทายเพิ่นเบิ่งแหน่ ก็คืออยู่ในนี่เด้อ FC แม่น้องเผาหอม แห้งกระเทียมแห้งใส่พริก เราก็มาโขลกให้ละเอียดค่ะ FC โขลกแล้วบัดนี้ อันนี้นี่ก็คือหน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้สดเป็นหน่อไม้ที่ว่าหน้าฝนชุกๆมันออกแล้วแม่น้องกะตัดมา แล้วก็เอามานึ่งสุกแล้วก็เก็บไว้กินได้ทั้งปีบัดนี้เฮาก็เอามาเคี่ยนไหมพี่น้อง เราก็ไปเอา เคี่ยนเอาส้อมไหมค่ะ
อ๋อทำให้เป็นเส้น
เคี่ยน เป็นเส้น แล้วก็ไปเก็บน้ำยานางมาปั่นกรองน้ำยานางเฮาในนี่เฮาใส่อย่างหูบ่น้ำปลาร้าแล้วก็ชูรสแล้วก็ ตะไคร้แล้วก็อันไผ่ตูบัดนี้เฮาสิมาซุปบัดนี้เอาผู้ใดอยากมาเบิ่งวิธีการซุปหน่อไม้แบบแซ่บๆหอมแห้งกระเทียมแห้งเด้อ FC หอมแห้งกระเทียมแห้ง บัดนี้สิซุปแล้วเด้อบัดนี้มาเบิ่งขั้นตอนการซุปเด้อ ซุปหน่อไม้แซ่บๆรสชาติของแม่หน่องเองนะคะแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดซุปแซ่บบ่แซ่บนี่มันขึ้นอยู่กับการนั่น ก็เอิ้นว่าอูหน่อไม้นำเด้ออูหน่อไม้นี่เฮาจะต้องนำ ยานางนัวๆแล้วก็ใส่ปลาแดกนำเด้อ FC ป๊าด เบิ่งเด้อพุ่นน่ะ แต่ว่าแม่หน่องสิขอ เติม น้ำปลาร้า เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เฮาสิใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนำพี่น้องเบิ่งเด้อ
ขาดบ่ได้เนาะ
ขาดบ่ได้เนาะใส่น้ำปลาร้า เอา มาเบิ่ง FC ใส่น้ำปลาร้าไปอีก น้ำปลาร้าเราบัดนี้กะ แม่น้องขอ ใส่ข้าวคั่ว นี่เด้อ FC มันสิเกิดความหอมกลมกล่อมเด้อค่ะข้าวคั่วใส่ลงไปเลยเยอะหน่อยนะคะ ข้าวคั่วบัดนี้แม่น้องขอใส่พริกป่นเพิ่มไปหน่อยนะคะจริงๆเขามีพริก ที่เขาพริกสดที่เขาขั่วแล้วบัดนี้สิใส่อย่างเพิ่มหมูวะอันนี้ก็คือ ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง ผู้ใดบ่มากับบ่ใส่อันนี้ชูรสก็ ใส่นิดนึงนะคะเอาแบบนี้ดิรอกินค่ะป้าดมาเบิ่งมาตายเพิ่นเบิ่งในลูกซ้าย ปืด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  เบิ่งแน่ อุ้ย FC เตรียมถ้วยได้เลยค่ะ
อืมกินข้าวคั่วนะแม่
กินข้าวคั่วหอมๆเลยพี่น้อง เพีย เดี๋ยวท่านได้ใส่ผักเด้ออันที่นี่แม่น้องสิบอกว่า เฮากะใส่ไอ้ต้นหอมเฮาหั่นไว้เนาะพี่น้องเนาะหอมสดเด้อแล้วก็มีสะระแหน่เด้อ หอมสดสะระแหน่กับไอ้หอมเปรย์เด้อ FC นี่มานี่ เนี่ย FC เสร็จแล้วนะจ๊ะซุปหน่อไม้เดี๋ยวตักโชว์ FC ก่อนเด้อ ผู้ใดกำลังหิวเข่าว มากินข้าวกับแม่น้องเด้อเบิงซุปหน่อไม้เพีย ป๊าดพี่น้องเอ้ยของกินอีสานบ้านเฮา แซ่บหลายหน่อไม้ก็บ่ได้ซื้อพี่น้องหน่อไม้อยู่ในสวนเฮานี่ล่ะแต่ว่าแม่น้องใช้วิธีถนอมอาหาร เก็บไว้ได้กินทั้งปี หน้าฝนตกชุกๆนี่ล่ะเฮาสิเก็บหน่อไม้ เรามา ทำถนอมอาหารมาดิเฮาใส่หยังฮู้บ่บัดนี้ โรยด้วยสะระแหน่พี่น้องเอ้ยบ่แซ่บบัดนี้สิแซ่บบัดใดเพีย มา กินซุปหน่อไม้กับแม่หน่องด้วยกัน มาจ้า FC เดี๋ยวมากินกับหยังฮู้บ่ซุปหน่อไม้มาเบิ่งมาเบิ่ง ซุปหน่อไม้กินกับหยังสิแซ่บ ซุปหน่อไม้กินกับดอกข่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ดอกข่าอยู่ในสวนแม่น้องเด้นี่ หมากแข้งก็อยู่ในสวนค่ะสดๆเลย หมู่นี่สิเป็นอาหารที่แม่น้องซื้อมาเด้อนี่พี่น้อง อันน่าเอาถ้วยจานมาใส่กับข้าวแน่ อันนี้ก็เป็นไว้ถ้ากินกับกาแฟพี่น้องเฮาซื้อมาจากตลาดบางหันล่ะเอาเฮาแยกไว้ก่อนเนาะ เฮาแยกไว้เฮาแยกไว้ เบิ่งแน่ จักแม่นได้หยังแน่พี่น้องเอ้ยเข้าตลาดเนาะเอาจานมาเอาจานมาเยอะๆหน่อย เอาถ้วยมาด้วยโอเคนี่บัดนี้สิพาพี่น้องแกต้องกินสู้พี่น้องกินเด้อบัดที่นี่ได้อีหยังมาแน่เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อ เฮาอยู่นี่กะอยู่กินแบบพี่น้อง อันนี้ปิ้งตับเด้อนี่ <laughs> บ่ได้กินปิ้งตับโดนตลาดคำให้แม่พี่น้องนี่ปิ้งตับนะจ๊ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีหยังหูว่าพี่น้อง ทอดมันปลา ทอดมันปลาเด้อนี่พี่น้องนี่เด้อ นี่ทอดมันปลา เพิ่นขายให้3ถุง50ถุงละ20พอดีแม่น้องมี มื้อนี้มีอามาอามา น้องยานะคะอันนี้น้องยาเด้อ
สวัสดีค่ะ
ฝากเพจกล้วยฉาบน้องดีมด้วยนะคะ อันกล้วยฉาบที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มักๆล่ะพี่น้องนี่คืออาเป็นผู้เฮ็ดเด้อเดี๋ยวมื้อนี้แม่น้องสิเอามากินโชว์เด้อเดี๋ยวกินข้าวอิ่มก่อนเด้อ
ว่าสิเอามาให้กันนี่ยัง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มีอย่างอีกบ่ทันได้หมดเด้อพี่น้อง ยังไม่หมดยังไม่หมด อันนี้มื้อนี้ก็สิมีป้ากับลุงกำลังมา ป้ากับลุงก็สิมากินข้าวนำ อันนี้ก็เป็นอา อานี่คือน้องสาวของพ่อคอน อันนี้เป็นสำเร็จเด้อมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้ภารกิจหลายอย่าง อันเฮ็ดเองมีแต่ซุบหน่อไม้เด้อพี่น้อง อันใดที่เฮ็ดเองก็บอกว่าเฮ็ดเอง อันใดที่ซื้อก็บอกว่าซื้อ อันนี้พาหมูอีกพี่น้อง <laughs> สิกินจักคนบ่ติ เอา หลายคนอยู่ คุณลิงมากินข้าวสักวัน เพื่อนแม่หน่องเด้อค่ะ มื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำ เอามาแนะนำตัวเด้ คุณลิง เคยมีคนชื่อว่าลิงบ่ เอฟซีนี่
สวัสดีค่ะ
เพิ่นเป็นหมู่ เอฟซีแม่หน่องค่ะ เป็นเพื่อนแม่หน่องนี่ล่ะค่ะ เพิ่นชื่อว่าลิง <laughs> อันนี้ก็คือผ้าค่ะ เฮาอยู่กันแบบครอบครัวค่ะพี่น้อง มีหยังกะกินอยู่นำกัน มื้อนี้พอดีแม่หน่องมีภารกิจหลายอย่างเนาะ เทิงเอากับข้าวกับน้ำไปให้ซ่าง ก็เลยค่ำมืด แม่หน่องก็เลยได้ซื้อกับข้าวสำเร็จค่ะ บัดนี้ต้มแซ่บเด้อ บัดนี้ ป้า ต้มแซ่บมาถุงใหญ่แท้ เพียงใดสิใส่ถ้วยเหมือนไป ต้มแซ่บถุงบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย แนะนำรายการอาหารบ่ทันได้หมดอยู่ เอา อันนี้มันต้องถ้วยใหญ่ไหมคะ คุณนาถหาถ้วยใหญ่มา
กะละมังเด้อรุ่นนี้
กะละมังอันที่เขาหุงข้าวนั่น มานี่ อันนี้อหย่างหูบอ เอฟซี อันนี้ก็คือเป็น เนี่ย ของอีปอคอนมัก ผู้ใดเคยกินบ่ค่ะนี่ ดังงัว อาหารอีสานเด้อ ผู้ใดเป็นคนภาคอื่นภาคกลางก็อาจจะบ่เคยกินเนาะค่ะ แต่ว่าแม่หน่องเป็นคนอีสาน ผู้ใดอยากมาเด้อ เอาถ้วยน้อยมาใส่น้ำจิ้มแหนมแน่ ไอ้นา
ถ้วยเล็ก
ถ้วยเล็กมาใส่น้ำจิ้มให้หน่อย
เอาเล็กกว่านี้ไหมคะ
เอากินหลายอันหลายแนวเด้อ เอฟซี
น้ำจิ้มแกะ
เอาแกะน้ำจิ้มให้แน่ เดี๋ยวสิบอกเอฟซีว่า เอาอันนี้เทใส่หั่น พี่น้องเอ้ย มีหมู่กินข้าว อันนี้เทใส่นี่มันหมด เอาจานมาอีกได้ใบหนึ่งนะ จาน นี่ดีใส่ผัด อันนี้เป็นผัด อันนี้เป็นผัดอันถุง อันนี้เขาเอิ้นว่าผัดอัน
ปลาดุก
ปลาดุก เขาเจ้าทอดสักวันไหมพี่น้อง มื้อนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกับข้าวสำเร็จนะคะ คันซื้อแม่น้องก็สิบอกว่าซื้อ คันเฮ็ดเองก็สิบอกว่าเฮ็ดเอง มื้อนี้เฮ็ดเองเฉพาะซุปหน่อไม้เด้อ เอฟซี แม่น้องบ่ได้